ฮัลโหล อ่ะร้องเพลงสิ
ปูละมาปูละมาปู เปละมาเปละมาเปมีท่อนมีแค่นี้ปูละมาปูละมาคือตอนแรกหนูอะถ่ายอยู่ไงแล้วแบบปูละมาปูละมาปู เปละมาเปละมาเป ปูเปละจะหันมาไหม ปูเปจะได้ยินเราไหม นี่ไง หนูว่าพี่เป้สามารถแต่งต่อได้ เอาพี่เป้มาปูละมาปูละมาปู
เฮ้ย ไป
เปละมาเปละมาเป
ไปแล้ว
ปูเปกำลังแคสเกมปูเป จะไปทำนองเดิมอะ
เออ ยาก
ใหญ่บังคับให้ร้องมันต้อง
อย่าบังคับ
มันต้องมาจากหัวเอง
มันอารมณ์มันยังไม่มา เอ้ยสวัสดีทุกคนเพลงกบนอนเพราะดีนะมีคนพิมพ์มา
เอ้ ยเยี่ยมอันดับหนึ่งซิงเกิลล่าสุดค่ะซิงเกิลล่าสุด
เออมีคนบอกว่าเพลงใหม่อีกแล้วเหรอ ใช่ค่ะเตรียมซื้อด้วยนะคะเดี๋ยวคืนนี้จะลงในแบบทุก streaming platform
ใช่ค่ะอย่าลืมฟังกันเยอะๆนะคะ
เรามีกิจจะต้องทำก่อนนั่นก็คือเปลี่ยนเสื้อให้น้ำใสใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าเราอุตส่าห์แต่งเพลงให้คุณเลยนะ
ได
นี่คือค่าลิขสิทธิ์ของเรา
้ เราก็จะเข้า save ของน้ำใสก่อนนะคะไปเปลี่ยนเสื้อน้ำใสก่อน
นี่สีเขียวก็น่ารักสีชมพู
ฉันว่าเธอใส่สีเขียวบ่อยหรือเปล่า
ไม่ได้ใส่สีเขียวไปใส่สีเหลืองบ่อยแต่ว่าสีเขียวมันเข้ากับกิฟพอดีค่ะสีเขียวก็ได้ค่ะ
หรือสีเหลือง อันนี้เหรอ
มันเข้ากับกิฟค่ะ
ตัวนี้นะ
ไม่เป็นไร มันจ่อยจังเลยพี่คือหนูก็รีบไปเหมือนกัน
อ่ะ
หนูเอวมันใหญ่พี่หนูเอวมันใหญ่ พี่มันเอวใหญ่มันทำให้เราไม่สวยอ่ะ โอเค
อันนี้ เฮ้ยอันนี้เหมือนเธอนะ
ก็ว่าไม่ได้แต่เอวใหญ่เลย พี่เอวมันใหญ่
เราต้องไปลดน้ำหนักเอง
อะ
เราไปลดน้ำหนักเอง เราต้องมาเล่นต่อแล้วล่ะ
พี่ให้หนูเลิกเล่นกับมันเถอะ ได้ค่ะแบบนี้ก็ได้ค่ะ
ตัวนี้เหมือนเธอนะ
พี่ใช้สูตรให้หนูเลยไม่ได้หรอ เฮ้ยมีหลายลายเบอร์
มีหลายลายจำสูตรไม่ได้
นี่ หนูว่าอันแรกสวยสุดไหมคะพี่
นี่ใช่ไหม
ดูสิค่ะอุ้ยเหลืองอุ้ยสีเหลืองน่ารักอะ พี่ว่าสีไหนนะอุ้ยสีน้ำเงินก็สวย พี่เป้ว่าสีไหนคะ
นี่สวย
มันต้องเลิศใช่ไหมพี่มันต้องหน้าปากซอยต้องเห็น
อืม ใช่ลายมัน
เอาน้ำหนัก อ้วนเลย
เนี่ยมันขยับไม่ได้เห็นไหม
เธออ้วนอะ น้ำใสใส่ไส้
เธอสร้างให้มันอ้วนเองหรือเปล่า
ไม่ได้คือตอนนั้นคิดไม่ทันไงนี่
น้ำใส
ใส่ใจ
ใส่ไส้
ใส่เขียนให้ถูกนะเดี๋ยวจะนี้มาฆ่า
นี่ป่ะ
ถูกต้องค่ะ
หาใส่อุ้ยตุ๊กตาดีกว่าอันนี้น่ารักกว่าอีกอันนี้น่ารักกว่าตัวนี้ ขาย เอาตัวนี้ อ้วนตูโม ขอเป็นนางเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเรา หากเธอหัวใจยังว่าง คิดว่าโนมออกลูก ไม่อันนี้ให้ตั้งชื่อด้วยตั้งชื่อว่า แง้มแง้ม แง้มแง้มนี่เป็นโนมน้ำหนึ่ง ถึงเวลาแล้วสำหรับโมบายหุยไปด้วยไปด้วยจะไปทำงานกับน้องโมด้วย เราจะได้ไปทำงานกับน้องโมทุกคน มีข้าวเหนียวมะม่วงไหมอุ้ยอยากกินมากเลยข้าวเหนียวมะม่วงอะ แบบหลังจากนี้มันจะขึ้นราคาหรือเปล่า นี่โรงถ่ายภาพยนตร์นี่คือภารกิจที่เราจะต้องให้น้องโมทำนะคะแต่งตัวสวยมาเลยทำไมมันมืดจังอะ9 โมงเช้านี่ทำไมมืดจัง อ้าวแต่งหน้าเสร็จหรือยังคะน้อง น้องโมแต่งหน้าเสร็จหรือยังโอ้โห สวยมากเหมือนเดิมเลยเออฉีดสเปรย์เอ้ยผมสั้น สวยนะคะเนี่ย เราต้องสวมชุดคอสตูมด้วย ไปฉี่ก่อนเดี๋ยวฉี่แตกนะคะอายเขาไปฉี่ก่อนอย่าเพิ่งคุย
Ba.
ซานตาคลอสจีบสาวอยู่ไม่ว่าง ซานตาคลอสจีบอองฟองอยู่แน่ๆเลยเอ้ไปเลยไปเลยไป love scene love scene กับใครนะคะคุณเป็นดารา คุณเป็นดาราหรือเปล่า โอ้โหดูมันบึนปากใส่เรามันเบะปากใส่เรานะคะ
New boo.
ซูมซูมน้องโมน้องโม น้องโม love scene
Nga. Yaba Rumanza.
เออจีบจีบจีบเขาก่อนจีบเขาก่อน เอาเฮ้ยนี่การแสดงฉากจูบ ไปเร็วน้องโมจะมี love scene นะทุกคน
Zompes. Nari Mo.
ไปเออจีบจีบ
Vuba. Noosh. But Kishla?
เออเอ้ยผลักเราออกทำไมอ่ะ เฮ้ยยังไม่ได้ love scene เลย หล่อนเป็นใครหล่อนคิดว่าหล่อนดังมากแล้วมาผลักเราแบบนี้อะฮะฮะ ดังก็ไม่ดังมีดาวหรือเปล่า ดาวก็ไม่มีเราก็ไม่มีดาวเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าเราทำงานเสร็จแล้วนะคะ รองานเลิกทำไมมันไม่เต็มอ่ะ ทำไมไม่เต็มหลอดอ่ะทุกคน นี่ได้รับคะแนนเกียรติยศด้วยแล้วก็ได้เงินมา 1,000 บาท กลับบ้านจะไปฉลองกับพี่ๆมอบของขวัญให้พี่แก้วนะคะชิ้นส่วนอัปเกรดท่อน้ำนะคะให้พี่แก้ว <laughs> นี่พี่แก้วหนูซื้อชิ้นส่วนอัปเกรดท่อน้ำมาให้พี่ค่ะ พี่แก้วจะต้องดีใจมากแน่ๆ เฮ้ยซันตาคลอสมา ซันตาคลอสมาแล้ว ต่อสู้กับบิดาแห่งฤดูหนาวเหรอ ไปสิคะไปสิคะสู้เลยสู้เลยไปเลยไปเลยไปเลยคุณกับคุณปฏิบัติเร็วซันตาคลอสมาเร็วซันตาคลอสมาเร็ว แนะนำตัวอย่างตลกขบขันนี่สู้สู้สู้กับซันตาคลอสสู้ทำไมวะ สู้นี่ยังไงอะซันตาคลอสจะให้ของขวัญเราไหมเนี่ย เออเออเอาเลยเอาเลยไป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  ฉันมาสู้กับซันตาคลอสทำไมวะ
Chongy Vambo!
ไม่ผูกมิตรนะสู้เลยเขามาถึงบ้านสู้เลย จัดไปสักฝุ่นซันตาหนีไป แล้วฝุ่นเป็นสีแดงด้วยอ่ะ ก็เอาดีก็เอาดี ยังไงยังไง ทำไมต่อสู้กันนานจัง
Hispano
ต่อสู้กันนานมากอ่ะ
Greba.
เออเป็นไงฉันชนะนะฉันชนะเออเทศกาลครบสมบูรณ์เลยตอนนี้ <laughs> อากาศสบายไม่ใช่อากาศสบายเนาะ กำลังดูหมิ่นกันและกันโอ้โห เรา ทำให้สงบลงหลังการต่อสู้สิ เราขอโทษได้ไหมเราขอโทษเรานึกว่าเธอเป็นโจร เรานึกว่าเธอเป็นมิตร เอาแนะนำตัวอย่างตลกขบขันสิเผื่อเขาจะชอบคนตลกแบ่งปันจิตวิญญาณแบ่งปันจิตวิญญาณ เอานวมไปแล้วกัน <laughs> ยังมีต่อสู้นะ เอาอะไรดีเอาอะไรดีบ่นบ่นเหรอ ไม่ไม่ไม่นี่ถ้าวันนี้ซันต้าชอบลายค่ะ นี่หัวเราะหัวเราะซันต้า จะไปแล้วเหรอ อย่าเพิ่งไปยังไม่ได้ของขวัญเลย ซันต้าไปแล้ว ไม่นะโอลาฟ โอลาฟเราจะละลายแล้ว กำลังนึกประโยคเด็ดของโอลาฟอยู่อะไรนะอะไรที่แบบมีค่าพอที่จะให้ละลายอะไรนะ จำไม่ได้แล้วโอลาฟบ๊ายบายเจอกันใหม่ปีหน้านะเมื่อไหร่ของคริสต์มาสจะเอาออกชอบของคริสต์มาสจะไม่เอาออกเพราะว่าเรา จะเป็นคริสต์มาสตลอดปี <laughs> เราหนึ่งเล่นหมากรุกคนเดียวเหงาอะไรขนาดนั้น <laughs> พี่แก้วไม่ยอมเลิกเล่นเปียโนจริง เสร็จจบสำหรับวันนี้ บันทึกและออกจากเกม เย้ จบไปอีกหนึ่งวันไม่ใช่หนึ่งวันหลายวันเลยแต่เราก็ยังไม่ได้ เราก็ยัง ไม่ได้ เรียนหนังสืออยู่ดีนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามครอบครัวนี้มาอย่างดีเยี่ยมนะคะก็ไว้วันหน้า มาดูกันใหม่ว่าเมื่อไหร่เราจะได้เรียนหนังสือและพี่แก้วก็จะได้ย้ายสายงานนะคะสำหรับวันนี้ ขอพระคุณยิ่งด้วยจริงๆที่กรุณาจริงๆเป็นอะไรขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย